ช่วงตารางซน และก็มาถึงตารางซนคาบที่ 2 ของวันนี้กันแล้วครับคาบนี้ขอพาเพื่อนๆแอบย่องมาซนกันในงานเปิดตัวชาเขียวผสมน้ำผลไม้อย่างโออิชิฟรุตโตะใหม่ พร้อมการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด นั่นก็คือนายเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวีนั่นเองครับ ด้วยบุคลิกที่ดูแตกต่างแต่เข้ากันได้อย่างลงตัว เพราะมีทั้งความกวน และความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำให้หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ แบบนี้ต้องตบมือให้ดัง ๆ เลยครับ ใครที่เป็นแฟนตัวจริงของหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์อย่าลืมติดตามภาพยนตร์โฆษณาของเขาด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมติดตามโออิชิฟรุโตะใหม่ 2 รสชาติได้แล้ววันนี้ที่ www.facebook.com/oishidrinkstation นะครับ
โอ้โห ช่วงเวลาหันลูกโหดมาถึงแล้วครับนะฮะเพราะว่าวันนี้คนที่จะรับหน้าที่เป็นผู้ลงโทษเนี่ยนะครับ ก็คือสามหนุ่มสุดฮอตของเรานี่เอง
ใช่แล้วก็มี Ruj นะมีก๊อฟแล้วก็มีแท็กนะที่จะลงโทษทุกคนนะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเอาใหม่อีกทีนะฮะ เจ็บแน่นอน
ไม่โดนเนื้อนะโดนแบบน้ำก่อนนะ
เพราะฉะนั้นจะบอกไว้ก่อนเลยว่าบทลงโทษของเราในวันนี้นะครับ ก็คือการ ดีดหน้าผากนั่นเอง
นี่ไงเป็นบทลงโทษสุดคลาสสิก
ไม่มีการโกรธกันนะครับ เพราะนี่คือเกม
หน้าผากพี่โอ๊ตดีดได้เยอะ
เฮ้ยเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
คือผมดีดแรงมากผ้าหลบได้นะครับ
ก๊อฟอย่าทำพี่
ครับเมื่อกี้คุยกันแล้วว่าพี่อู๊ดบอกว่าวันนี้พี่แมนอยู่แล้ว
ครับ
ในการที่จะรับบทลงโทษนะพี่จะรับแทนน้องวิวและตอนนี้พี่อู๊ดบอกว่าไหนๆพี่ก็วัยวุฒิถือว่าเป็นหัวหน้าห้องได้แล้วจะรับแทนทุกคน
เอาจริงเหรอฮะจะรับแทนทุกคนนะ
โอ้ยจะเป็นลม
เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีอยู่ 3 คนนะครับ คนที่จะถูกลงโทษมีอยู่ 6 คนด้วยกัน เพราะฉะนั้น 3 หนุ่มเนี่ยจะเลือกดีดได้คนละ 2 ครั้ง
โอ้ยเหรอจริงเหรอ
เลือกได้เลย
มีใครเส้นลายมือขาดเปล่าวะ
ไม่มีใครเส้นลายมือขาด แต่ว่ามีแต่คนหน้าโรคจิต น่ากลัว
โอ้ยจะโดนหนักกว่าเดิมวันนี้แหละ
เพราะฉะนั้นจะเริ่มที่ใครก่อนดีครับสามหนุ่มใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
เดี๋ยวผมก่อนก็ได้ครับ
นี่อ่ะคุณแท็กเชิญตรงนี้เลย
คุณแท็กเปิดงานเลยครับ
ครับผม
พี่แท็กเลือกที่พี่แท็กแบบหมั่นไส้ที่สุด
เลือกใครครับตอนนี้มี
ขานชื่อเลยใคร
แท็กไม่มีทางเลือกวิวแน่
ขอเชิญพี่อู๊ดครับ
เย้สองทีไปเลยพี่
ชัดเจน ชัดเจน
ไม่ว่าพี่นะ
ไม่ใช่พี่ พี่อุ๊ดครับ
พี่อุ๊ดโดนลงโทษนะครับ
ผมขอโทษครับพี่
ครับผม
อย่าเปิดพี่ไปมากกว่านี้เฮ้ย
บอกว่าลงมามันจะได้ไม่เจ็บ
แท็กใส่เต็มที่เลย
เดี๋ยวผมดูก่อนแล้ว
เพื่อความสนุกของคุณผู้ชมทางบ้าน
ได้ใช่อันนี้ถูกต้อง
เอาแบบนี้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวดูสิ ลองดูดีดลมพี่ดูนิดนึง
พี่สบาย
โอ้โหโอเค
รักษาชีวิตตัวเองดีๆนะ
เพื่อคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ปลอดภัยครับพี่อุ๊ด
1 2 3
น่ากลัวมากเลย
มันแดงไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวร้อนแป๊บนึง
ผมว่าไม่แดงอย่างเดียวเราบอกว่ายุบลงไปแล้วล่ะ
ครับผม
เอาอีกทีไหมฮะ
ไม่ครับ
พอแล้ว
ครับผมพอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับโอ้โหพี่อุ๊ด
โอ้โหเอาสักคันเลยแท็ก
แล้ว
มาแบบยิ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 บ
แล้วพี่อุ๊ดบอกว่าถ้าผมเลือกวิวผมต้องดีดพี่อุ๊ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วิวมาลูกพี่อุ๊ดมา
โอ้โหนี่คือจะเลือกวิวใช่ไหม
ใช่ครับเอ้า
ผมบอกแล้วว่าผมรับแทนน้อง
โอเคเอาละครับ
แล้วถ้าเป็นหนูพี่จะรับแทนหนูป่ะ
ชมพู่เราก็รู้จักกันมานาน
รับแน่
มึงทนได้เยอะ
เฮ้ยกัดเกมมันคือเกมวิวก็ต้องโดน วิวก็ต้องโดน
ผมจะรับแทนผู้หญิงทั้งหมด
นี่
ดีใจจังเลยอะพี่
ก่อนได้ป่ะก่อนได้ป่ะ
ถือว่า
ผู้หญิงด้วยเหรอเอาอย่างงี้ ผมเปลี่ยนใจดีกว่าบุโกะมา
บุโกะเปลี่ยนเป็นบุโกะ
ดีกว่า
พี่จะรับแทนผู้หญิงทั้งหมด
บุโกะไม่ใช่ผู้หญิงมันเป็นตุ๊ด
เปลี่ยนเป็นบุโกะฮะเอาละครับ
ขึ้นเคียงครับ
พี่แท็กนี่ตรงไหนก็ได้ห้ามไปตรงสันจมูกเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
รักน้อง
ถ้าพี่ทันทีตรงนี้มันหล่นมาตรงนี้ไม่ได้นะ
เอาละพี่เอาละครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเกิดพร้อม
เอางี้ถ้าดีดลำบากตบเอาก็ได้
ฮะ นับหนึ่ง
ผู้หญิงทั้งหมด
นับ 2และ3
โอ้โหมีเน้นเลยมีฝังเลย
เจ็บไหม
แจ็คได้บอกเขาเบาๆไง
ผมเห็นว่าเขาเก่งนิ้วอย่างนี้เลยบุ๊คพี่แดงเก่งอย่างนี้เลย
เสียใจมากแล้วแบบปุ๊บหน้าสั่นเลยอ่ะ
แบบนี้ที่เขาเรียกว่าฝังเขี้ยวเล็บนี่เป็นอย่างนี้เลย
ใช่บอกไปเลยว่าทีใครทีมันบอกเอาไว้
เดี๋ยวที่ใครที่มันนะ
เอาละหมดคุณแท็กผ่านไป
หมดคิวคุณแท็กและคนต่อไปครับ
คุณ Ruj หรือก๊อฟครับใครก่อน
เอาไงก๊อฟ
เลือกกันไปให้ดีเพราะว่าผมจะรับผิดชอบแทนสุภาพสตรีทั้งหมด
เอาพี่อุ้นเลย
แต่ผมดีดสุภาพสตรีไม่แรงนะครับ
นั่นแหละ
แต่ว่าดีดพี่แรง
ได้หมดสำหรับก๊อฟ
ก๊อฟก็ได้ก๊อฟก่อน
แฝดคนต่อไป
พูดอะไรอวยหน่อยสิก๊อฟเป็นไงชอบผลงานก๊อฟป่ะ
น้ำตาคอ
ชอบผลงานก๊อฟป่ะ
งานก๊อฟนี่ชอบมากเลยเพลงผมยังร้องได้ทุกวันนี้
ไหนร้องสักเพลง
มันก็ไม่ดี มีก็ไม่ดี
RS
พี่ผม
พี่
ชอบบ้านนี้
บ้านนี้
บ้านนี้บ้านนี้มีรัก
ผมดีดลมก่อนนะครับ
ครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วนะก๊อฟ
เดี๋ยวผมดีดลมให้ดู
ครับ
ครับผม
ผมดีดขอบเสื้อให้ดูกันนะครับ
ดีขอบเสื้อเดี๋ยวขอบเสื้อ
ดีขอบเสื้อ
ของเกมของเกม
โอ้
โอเคแรงกว่านี้ไหมเอาแรงกว่านี้ไหม
แรงกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
แต่ผมไม่กล้าทำหรอกครับ
ไม่เป็นไร
มา
พี่อุ้ยอยู่นี่ครับ
หล่อด้วยตลกด้วยเดี๋ยวชวนไปกิน
ไม่หัว
เลย ดีดีเดี๋ยวชวนไปกินลาบ
โอเคนับหนึ่งครับ นับสองครับ
เดี๋ยวไม่ต้องย่อได้ไหมเตี้ยอยู่แล้วเราอะ จะย่อทำไม
นับสองและนับ
แม่ดูแต่ละคนนี้ก็ใส่กันไม่ยั้งนะครับแต่บทลงโทษจะดุเดือดมากขึ้นขนาดไหนต้องมาติดตามกันช่วงหน้า
เป่าด้วยเป่าเป่า
หมดแล้ว
ตอนนี้ขอแวะไปรักษาตัวที่ห้องพยาบาลกันก่อนละครับ
ช่วงห้องพยาบาลสนับสนุนโดยเจลล้างหน้าแพน anti-comedo สูตร oil control
สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้พี่หมอกำลังตามหาเจ้าของปัญหาของเราในวันนี้ครับแหมไม่รู้เหมือนกันว่าเขากลุ้มอกกลุ้มใจอะไรนักหนานะครับนัดพี่หมอให้มาเจอถึงในโรงเรียนเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยดีกว่านะครับ ครับน้องนิวมีอะไรอยากจะถามพี่หมอวันนี้ครับ
หนูมีเรื่องสงสัยค่ะพี่หมอ คือหนูเคยอ่านหนังสือเจอนะคะว่าอาการท้องผูกเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวเพราะว่าของเสียต่างๆในร่างกายเนี่ยจะไม่ถูกระบายออกมาช่วงนี้หนูก็ด้านมีสิวขึ้นเยอะมากระบบขับถ่ายก็ไม่เป็นปกติเลยค่ะ แล้วมันเกี่ยวกับอาการท้องผูกด้วยหรือเปล่าคะพี่หมอ
ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาที่ค้นพบว่าอาการท้องผูกเกี่ยวพันโดยตรงกับการเกิดสิวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่หมอให้เคล็ดลับน้องนิวเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาท้องผูกและกันอันดับที่หนึ่งเลยน้องนิวต้องรู้จักการดื่มน้ำมากๆนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอฝึกหัดขับถ่ายเนี่ยก็ควรจะเป็นเวลานะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเลือกรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์หรือว่าพวกกากใยเยอะๆนะครับส่วนถ้ากังวลเรื่องปัญหาผิวพรรณเนี่ยนะครับตอนนี้น้องนิวเนี่ยผิวดีอยู่แล้วแค่ล้างหน้านะครับด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีความอ่อนโยนอย่างเบามือวันหนึ่งประมาณ2ครั้งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่โอ๊ค
ไม่เป็นไรครับน้องนิวด้วยความยินดีครับ ครับน้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะครับใครที่มีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวเลยครับทิ้งคำถามมาให้พี่หมอได้เลยที่ www.facebook.com/schoolbusfb ครับ
Honda Scoopy i ลิขสิทธิ์แท้ แมนยูลิเวอร์พูล 2012 Limited Edition ใหม่ล่าสุด เปลี่ยนวันธรรมดาให้สดใสอมชมพูยูทิป lip pink lip care เปลี่ยนสีได้ ปาร์ตี้เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้ ยาสีฟันฟูโอคาริลออโต1 2 3 กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรถโรงเรียน First Class ในช่วงบทลงโทษสุดคลาสสิก นั่นก็คือการดีดหน้าผากนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการลงโทษยกห้องเพราะว่าได้คะแนนเท่ากันหมด แต่พี่อุ๊ดของเราโชว์แมนครับ ขอรับแทนสาวๆทั้งหมดแม่ไม่รู้ว่าแกจะทนไหวไหมล่ะเนี่ย
โอเค นับหนึ่งครับ นับสองครับ
เดี๋ยวไม่ต้องย่อได้ไหมเตี้ยอยู่แล้วเราอะ จะย่อทำไม
นับสองและนับ สาม
จับกัน
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
โอเค
ไม่ได้ยินอ่ะ
เมื่อกี้พี่อุ๊ดแทนใคร
แทนวิว
แทนน้องวิวไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก๊อฟจะ
เลือกใคร
หนึ่งฮะ
เลือกพี่เถอะให้มันจบๆไป
แล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่ง
เดี๋ยวพี่
ยืนอยู่นี่
ทนไม่ไหว
ชมพู่
หนูสงสารพี่ หนูจะทำเพื่อพี่
เอาละครับ
ชมพู่คือ
พี่ก๊อฟของเราครับ
In my heart
เอาละครับ
โสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอเน้นๆนับหนึ่งนับสองนับสาม โอเค
เห็นไหมดูแบบซ้อนอะไร
เป่าด้วยเป่า
หมดแล้ว ดีหรือยังจริงผมว่าดีดเบาก็ไม่ดีเพราะมันจะขวน
ก็นะคะ
ขวน
เมื่อกี้ไม่ได้มีเสียงเท่าไหร่ไม่เจ็บแต่ดูหน้าผาก
แต่นี่ครับผม
เฮ้ยเบาเลยเหรอ ทำไมกดอีก
แล้วดีดเบาๆทำไมทำแดงเหมือนยังวะ
ใคร
พี่กิ๊กผม
ผู้หญิงก็ต้องมาเป็น
ผู้หญิง
พี่กิ๊ก
ขอ
ครับ
ผมขอโดน
พี่ยกเขายกออกเหมือนเป็นตุ๊กตา
มันแดงไหมไม่ค่อยแดงอะไร
บ้าเอ้ยเอากระปั้นต่อยมาเลย
พี่ เรามอบความ
อันนี้เรามอบความสุขให้ผู้ชมทำบ้าน
เรามอบความสุขให้คนดู
มานับหนึ่งนับสองและ
ผมได้ทำหน้าที่สุภาพบุรุษได้เต็มภาคภูมินะครับ
พี่ผมดีใจมากให้กล้อง
ผมจะบอกว่า
แววตาฮะ
พ่อครับแม่ครับ ผมทำเพื่อตระกูล
นี่แหละตบมือให้กับหนังเรื่องใหม่ตำนานฮอบบิทครับผม
และคนสุดท้าย ชอน
ได้
เขาบอกเลยลงโทษลงโทษ
เดี๋ยวชอนลงครับผมกลับมาแบบเฮ้ยเก่งมาก
หนึ่ง นับสองและ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เวลาดีเนี่ย เปิดหน่อยให้คนดูเห็น
เปิด นับหนึ่งสอง
เดี๋ยวครับขอเช็ดก่อน ต้องเช็ดหน้าผากไม่งั้นเดี๋ยวหน้าผากไม่มัน
เดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันลื่น
เดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเช็ด
ถ้าเลยเดี๋ยวจับให้อ่ะ
สบายใจโอ้ย
เอาละครับ
ใจหายกลับบ้านแล้วเนี่ย
สองและ
โอ้ย คนหล่อ คนหล่อของคนดี
โอ้นะเอาล่ะปรบมือให้กับบทลงโทษเราวันนี้หน่อยนะครับ
คือตรงไหนก็ไม่บังเลยนะ
ความสนุกนะครับก็มาถึงช่วงท้ายของเราแล้วนะครับก็มีช่วงเวลาของการถามคำถามแล้วก็โอ้โหติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของนักเรียนแต่ละคนด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็สนุกกันไปกับเรื่องราวของบทลงโทษ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาแล้วครับกับทุนการศึกษา 20,000 บาทนะครับที่ตัวแทนของเราทั้ง3คนครับ3หนุ่มนั่นเองนะครับเขาจะตัดสินใจเลือกว่าอยากจะมอบให้กับโรงเรียน
ครับให้กับโรงเรียนบ้านปาโงแล้วกันครับ
ครับผม
ครับผมจังหวัดปัตตานีครับ
ครับผมขอเหตุผลสักเล็กน้อยได้ไหม
เพราะว่าได้ข่าวว่าคุณครูเพิ่งเสียชีวิตไป
ใช่ครับทุนการศึกษา 20,000 บาทนะครับมอบให้กับ3หนุ่มแล้วกันนะครับเพื่อส่งต่อให้กับน้องๆที่โรงเรียนด้วยแล้วกันนะครับมอบไปเลยนะครับ สุดยอดจริง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราด้วยแล้วกันนะครับแต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้มีอีกแน่นอนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากคิวด้วยนะครับ
แน่นอนฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมทุกคนฮะติดตามมาตั้งแต่ต้นรายการเลยจบรายการนะครับผมเจอกันใหม่วิคหน้าแล้วกันนะฮะเวลานี้เวลาเดิมนะครับ บ่าย 2:05 นาทีนะฮะทางช่อง 5 วันอาทิตย์แบบนี้กับรถโรงเรียน First Class สำหรับวันนี้ลาแล้วครับลาอยู่นะ love you นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนึ่งในสามคนนี้ครับ จะเกลียดผู้หญิงทุกคนที่จีบติดครับ ถ้าเกิดพร้อม1 2 3และ3